สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธิดาศรีส่ง เป็นตำแหน่งเลขากลุ่มสมุนไพรภูทอกค่ะ ค่ะ กลุ่มของเรากลุ่มสมุนไพรภูทอกนะคะ โดยมีประธานคือนายวิไลศักดิ์อยู่พงศ์ดำรงตำแหน่งเป็นประธานคนปัจจุบันค่ะ สมุนไพรภูทอกนะคะ ตั้งอยู่เลขที่ สองสามหก หมู่ สาม ตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬค่ะ ความเป็นมานะคะ เนื่องจากโรงเรียนภูทอกวิทยาเข้าร่วมโครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โครงการอพสท โดยให้นักเรียนทำการศึกษาพืชพื้นเมือง พืชผักสวนครัว และสมุนไพรพื้นบ้าน ประกอบกับในชุมชนของเราเป็นแหล่งผลิตสินค้าจากสมุนไพรหลากหลายประเภท แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้สมุนไพรสำคัญอย่างเช่น วัดเจติยาคีรีวิหาร หรือว่าวัดภูทอก ตลาดต้องชม และก็กลุ่มสมุนไพรของพ่อหุ่งค่ะ กลุ่มของเรามีสมาชิกทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสอง คนค่ะ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มได้แก่ลูกประคบ ยาดม ยาดมชื่นจิต ชาชงสมุนไพร น้ำสมุนไพรพร้อมดื่ม แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือชาแช่มือแช่เท้าค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาจะเป็นชาแช่มือแช่เท้าค่ะ โดยการผลิตของเราจะนำตัวลูกประคบตัวนี้กับชาชงสมุนไพรตัวนี้มารวมกันนะคะ ก็คือเราจะใช้ส่วนผสมจากลูกประคบเป็นส่วนผสมที่ทำชาแช่มือแช่เท้า แล้วก็ใช้กระบวนการกระบวนการใช้ผลิตภัณฑ์จากชาชงสมุนไพร ก็คือในการใช้ชาแช่มือแช่เท้าเราจะกดน้ำร้อนใส่แล้วก็ทิ้งให้ทิ้งเวลาสักพัก ห้าถึงสิบ นาที ให้ตัวยาออกฤทธิ์แล้วก็สามารถแช่มือแช่เท้าได้เลย เพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย บรรเทาอาการปวดศีรษะ แล้วก็สามารถขับพิษทางเท้าได้ด้วยค่ะ เทคนิคการผลิตภัณฑ์ก็คือชาแช่มือแช่เท้าของเราจะเน้นการใช้ที่ประหยัดเวลา เพราะว่าถ้าเราจะใช้เหมือนลูกประคบอย่างเงี้ยมันจะต้องใช้เวลาในการนึ่งหรือว่าให้ความร้อนนาน แต่เราก็เลยปรับมาเป็นการใช้ได้สะดวกขึ้น ก็คือเน้นไปที่การประหยัดเวลา บวกกับยุคปัจจุบันของเรานี้ต้องอ่าบวกกับความเร่งรีบนะคะ เราก็เลยปรับมาเป็นการใช้ให้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ เอกลักษณ์เอกลักษณ์ของชาแช่มือแช่เท้านะคะ มันเป็นมันเป็นกระบวนการที่เรานำมาจากลูกประคบแล้วก็ชาชง ซึ่งจริงๆแล้วน่ะเรามีสมุนไพรที่หายากแล้วก็พบในที่ท้องที่ของเราเท่านั้นก็คือเป็นช้างงาเอกค่ะในสรรพคุณเนี่ยก็คือช่วยในการบำรุงร่างกาย เราสามารถดื่มชาไปด้วย แช่มือแช่เท้าไปด้วย ก็คืออรรถรสครบครบเครื่องค่ะกลุ่มของเรามีความสัมพันธ์กับชุมชนอย่างไร ก็คือหนึ่งคือกลุ่มของเราเป็นเป็นนักเรียนนะคะ นักเรียนทั้งหมดเนี่ยสองร้อยกว่าคน แล้วก็คณะครู ร่วมกับชุมชนก็คือเราจะต้องศึกษาศึกษาข้อมูลสมุนไพรจากปราชญ์ชาวบ้าน ก็คือกลุ่มสมุนไพรของพ่อหุ่นนะคะ ซึ่งมีทั้งตัวยาแล้วก็กรรมวิธีการผลิตในความรู้ด้านสรรพคุณทางยาอย่างเงี้ยค่ะ ทางโรงเรียนก็ได้ทำการศึกษาร่วมกันกับกลุ่มสมุนไพรของชุมชน เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่โดดเด่น แล้วก็เป็นที่รู้จักกับคนคนที่อยู่นอกนอกเขตพื้นที่ของเรานะคะ เรามีการสร้างเครือข่ายเริ่มจากลูกๆนักเรียนของเราเนี่ยแหละค่ะไปให้ให้เขาไปบอกต่อกับผู้ปกครองว่าในในในบ้านของเราเนี่ยมีสมุนไพรที่สำคัญที่มีประโยชน์สรรพคุณทางยาที่ช่วยในการป้องกันโรคในปัจจุบัน หรือว่าช่วยในการแก้อาการปวดเมื่อยหรืออะไรอย่างนี้ไหมนะคะ ก็คือฝากลูกๆนักเรียนไปประชาสัมพันธ์ต่อกับผู้ปกครองกับชุมชน ให้มีความรู้ในด้านสมุนไพรมากยิ่งขึ้น เพื่อเน้นถึงความสำคัญ แล้วก็ทำให้เป็นที่รู้จักของคนในประเทศในประเทศเราเนี่ยค่ะ ท้ายนี้ค่ะขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนที่ให้เราเข้าร่วมกลุ่มนะคะ สอนตั้งแต่การสร้างเพจ การผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ แล้วก็ส่งเสริมการจัดจำหน่ายนะคะ รวมถึงการช่วยโปรโมทประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ